สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกทุกท่านนะคะตอนนี้สาวดำก็มารับพ่อปู่โอเล่นะคะ นั่งมาครับค่ะ โอ้ยพ่อดำ อยู่ในป่าพี่ท่านผู้ชม อยู่ในคนอยู่หมองกันปราสาทเก่าท่านผู้ชม เป็นปฏิบัติอยู่พี่ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นแล้วค่ะเนี่ยแหละ เราอยากจะเห็นเจ้าของที่เพิ่น พ่อปู่มามาแล้ว <laughs> พ่อปู่ย่างออกมาแล้วท่านผู้ชมโอ้คนน่ะเพิ่นบอกให้ ไปพูดให้เพิ่นบอกทางอ้อมให้นั่งไปพูดเอาเลี้ยวท้ายของมันนี่เนาะว่า ท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชม ค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านค่ะพอดีก็สาวดำก็จะได้ไปช่วยพ่อปู่ขนของนะคะที่อยู่ในรถนะคะ ช่วยพ่อปู่ขนของนะคะที่อยู่ในรถแล้วตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะท่านพ่อปู่ก็อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องปุ๊กปิ๊กแล้วก็น้องน้ำโชคน้องหมาสองตัวค่ะ น่ารักมากเลยนะคะกระโดดขึ้นรถเองเลยนะคะ ค่ะ ปู่ก็มาแล้วก็ขนของใส่ท้ายรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ บรรยากาศก็ดีค่ะตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกไม่มีผิดเลยนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกเมื่อคืนนี้ ท่านบอกว่าให้มารับพ่อปู่โอเล่และท่านก็บอกว่า เอ่อให้พระน้องมาอยู่ที่สวนธรรมกับปู่โอเล่ ประมาณ อีกประมาณเดือนกว่าหรือถึงสองเดือนค่ะ ได้มาอยู่ที่สวนธรรมกับพ่อปู่โอเล่ตอนนี้พระน้องขึ้นเขานะคะ พระน้องขึ้นเขานะคะ แล้วก็จะมาอยู่ที่สวนธรรม กับพ่อปู่โอเล่แล้วก็ท่านพระน้องก็จะมี อาจจะมีเพื่อนท่านหรือคณะ ของท่านมาอยู่อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นสามรูปนะคะอย่างน้อยๆก็ คือต้องไม่เกินสามรูปอะค่ะ อย่างน้อยไม่เกินสองสองรูปตามที่พ่อปู่ศรีสุโธอนุมัตินะคะ แล้วก็พ่อปู่ก็บอกว่า อ่าจะ อ่าพ่อปู่บอกว่าสงสารปู่โอเล่ เพราะว่าท่านจะไม่ให้มีแดดแล้วก็จะไม่ให้มีฝนในวันพรุ่งนี้ท่านพูดเมื่อคืนนี้ค่ะสาวดำก็ยังงงเลยว่าสาวดำก็พูดกับพ่อปู่ว่า พูดกับพ่อปู่ศรีสุโธว่าอ่าอ่า อ่าพ่อปู่ วันนี้ก็แดดร้อนเมื่อวานนี้ก็แดดร้อนแดดร้อนมากร้อนแล้วก็ฝนตก แล้วก็ถ้าแดดร้อนมากนี่ก็กลัวว่าพ่อปู่โอเล่น่ะจะไม่สบายเพราะท่านอายุมากแล้วสาวดำพูดอย่างนี้ แล้วก็น้องหมาก็คงจะร้อนมาก แต่ถ้าฝนตกก็กลัวท่านจะไม่สบายก็ทั้งแดดร้อนก็ไม่ดีฝนตกก็ไม่ดี สาวดำก็เป็นคนพูดเองนะคะว่าพ่อปู่พรุ่งนี้อยากให้มีฝนอยากให้แดดได้ไหมคะ พ่อปู่บอกว่าจัดให้ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อปู่จะจัดให้ตามที่เจ้าขอท่านพูดอย่างนี้ค่ะแล้ววันนี้น่าอัศจรรย์นะคะอากาศไม่มีร้อนเลยค่ะ อากาศไม่มีร้อนเลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะตั้งแต่ตอนนี้ละตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยมาจนตอนนี้สามโมงกว่า บ่ายสามโมงเย็นน่ะนะคะไม่มีฝนไม่มีแดดเลยโอ้ยสาวดำนี่แบบ เชื่อมากๆเลยนะคะใครไม่เชื่อสาวดำก็ไม่ทราบนะคะแล้วแต่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณแต่ว่าตัวสาวดำนี่เชื่อพ่อปู่ ทุกถ้อยคำที่พ่อปู่พูดเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ได้คุกคีกับท่านมาเนี่ยนะคะสาวดำเชื่อพ่อปู่อย่าง อย่างอย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเชื่อคำพูดของพ่อปู่ศรีสุโธว่าท่านพูดยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะเนี่ยท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะสาวดำถ่ายให้ท่านดูเนี่ยนะคะ อากาศแบบนี้ตั้งแต่เช้ามาจนบ่ายสามโมงกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็เลยบอก อ่าแฟนคลับนะคะ ค่ะแล้วก็มาบอก ตัวเลขด้วยตัวเลขของพระน้อง นะคะตัวตัวเลขที่ท่านเป็นสูตรคำนวณท่าน ท่านทำสูตรครั้งแรกงวดแรกท่านให้งวดแรกก็เข้าเก้าสอง งวดที่สองก็เข้าเจ็ดศูนย์นะคะนี่งวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะท่านผู้ชม เป็นงวดที่สามนะคะ สาวดำก็จะบอกตัวเลขท่านนะคะ ก็จะมีตัวเลข มีทั้งหมดแปดหางนะคะแปดหางแต่ว่าเป็นบนล่างแต่เท่าที่ท่านให้มานั้นมันเข้าแต่ล่างนะคะบนยังไม่เข้านะ งวดสองงวดแล้วนี่งวดที่สามก็มีสี่สี่นะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณของพระน้องนะคะ สี่สี่ค่ะแล้วก็สี่สามนะคะ อ่า แล้วก็ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าแปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดยังตามมาอีกนะคะศูนย์เจ็ดยังตามนะคะ จะไหลอีกหรือเปล่าเจ็ดตอนนี้นะคะ แล้วก็ห้าหกค่ะ แล้วก็ศูนย์แปด นะคะ เน้นศูนย์แปดท่านมาอย่างนั้นนะคะท่านวงกลมให้ แล้วก็สี่เจ็ดรวมทั้งหมดแล้วเป็นแปดหางบนล่างเป็นสูตรคำนวณของ อ่าพระน้องค่ะสูตรคำนวณของพระน้องนะคะ สาวดำได้มาแล้วก็เลยรีบบอกท่านเลยค่ะเดี๋ยวตอนเย็นก็จะ ทำอ่าเขียนใส่กระดาษ แล้วก็ให้ท่านเอาลงให้ท่านให้ให้ให้ท่านเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า นี่อันนี้อันนี้งวดนี้เป็นเป็นคลิปแรกของของงวดนี้นะคะของงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย เป็นงวดแรกนะคะเป็นงวดเป็นคือเป็นไม่ใช่งวดแรกขอโทษค่ะเป็นคลิปแรกที่มีที่บอกตัวเลขแล้วก็อย่าลืมเน้น เน้นสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีไม่มีโกงถูกสองตัว ท้ายสามตัวหน้าหลัง รางวัลที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งก็แล้วแต่ ท่านสามารถไปขึ้นรางวัลได้ทุกสถานที่ทั่วประเทศไทย นะคะตามธนาคารนะคะ เราไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อแบบนั้นนะคะเมื่อซื้อแล้วก็ไม่ได้เงินนะคะ ซื้อถูกแล้วก็ไม่ได้เงินนะคะ โดนคดโดนโกงมาค่ะ ยิ่งลำบากกันอยู่นะคะเสี่ยงซื้อ ลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะเราอุดหนุนรัฐบาลของเราและแต่รัฐบาลก็ไม่มีโกงเรานะคะถ้าเราถูกอะนะคะเราไปขึ้นเงินได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไปขึ้นเงินได้เลยเชื่อสาวดำนะคะอย่าลืมนะคะสี่สี่ สูตรพระน้องนะคะสี่สี่ สี่สาม เขียนนะคะศูนย์ห้า ห้าแปด ศูนย์เจ็ด ห้าหก ศูนย์แปด สี่เจ็ด งวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ พ่อปู่โอเล่กับน้องหมาน้องตุ๊กนุกดิกกับน้องนำโชคอยู่ข้างหลังค่ะ นะคะแล้วท่านก็มี ข้าวของของใช้ของสอยของท่าน มาด้วยนะคะ ท่านยังอยู่ข้างหลังค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมแชร์นะคะ แชร์ไปด้วยค่ะเพื่อที่เราจะได้บุญและกุศลด้วยกันนะคะ ทุกคนเลยค่ะ เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกว่าให้ช่วยช่วยแชร์นะคะ นี่ก็คือคลิปที่หนึ่งนะคะของงวดนี้ นะคะก็จะมีเหลือคลิปของพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะ แล้วก็คลิปอาจารย์มีชัย แล้วก็คลิปคลิปปู่เกี้ยงน้องน้ำเตยเป็นคลิปที่สี่ คลิปที่ห้าก็พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ คลิปที่หกจะเป็นของใครนั้นตามแต่พ่อปู่ศรีสุโธจะบอกนะคะ ค่ะส่วนสาวดำก็มีหน้าที่ทำตามที่พ่อปู่ อ่าบอกสาวดำอย่างเคร่งครัดท่านบอกว่า ครบสามงวดแล้วมีเรื่องใหญ่ที่จะคุยกับสาวดำค่ะ สาวดำคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สร้าง รูปเหมือนพ่อปู่ศรีสุโธและสร้างรูปเหมือนแม่ย่าศรีปทุมมาในสระใหญ่ของสาวดำนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะท่านท่านพูด และท่านให้สาวดำพูดบอก เอฟ ซี ทุกคนนะคะท่านจะให้ไม่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวให้สามงวดติดกันนี้เป็น แค่ หมายความว่าสามงวดติดกันนี้คือท่านจะลองว่า เอฟ ซี หรือว่าทุกคนจะช่วยช่วยสาวดำสร้าง รูปเหมือนท่านหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆงวดที่สองของท่านคือวันที่หนึ่งสิงหาคมพศ หกสี่ ท่านขอข้าวสารสามสิบกระสอบใหญ่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่กระสอบเล็กนะคะ ข้าวสารสามสิบกระสอบใหญ่ นะคะแบบข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยด้วยนะคะที่ว่าท่านบอกตามที่พระน้องได้เคยโปรยทานแจกทานนะคะท่านจะทำอย่างนั้นมาตลอดและท่านก็มาบอกสาวดำแล้วเมื่อคืนนี้ ว่าเริ่มตั้งแต่งวดงวดหน้าเนี่ยนะคะเพราะงวดเมื่อกี้นี่สาวดำก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันเพราะท่านบอกว่าท่านบอกสาวดำว่าเอาไปซิมก่อนลูกจิ๊บจิ๊บเอาไปซิมก่อน อ่า สาวดำก็ยังได้พูดกับท่านเลยว่าพ่อปู่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ก็หมายถึงตัวเดียวกันเนาะก็คือหางเดียวข้างบนท่านก็ให้มาแปดศูนย์สามนั่นท่านบอกว่า ท่านนั่นไว้ก่อนแต่ท่านให้ออก อันนี้ก่อนท่านบอกว่าเอาไปซิมก่อนจิ๊บจิ๊บท่านว่าแบบนี้ แล้วดูว่าจะมีปัจจัย ยังไงบ้างคือท่านต้องการโปรยทานค่ะเพราะว่า คือสาวดำเล่าให้ฟังนะคะตั้งแต่พระน้องที่จะมาอยู่ที่สวนธรรมนี่ ท่านก็ได้พูดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องมีอุปสรรคปัญหามากมายก่ายกองถ้าผ่านได้ทุกอย่างก็จะดีทั้งหมด ขอให้ลูกผ่านได้ท่านก็พูดอย่างนี้นะคะบอกสาวดำนะคะอาปูพ่อปู่ศรีสุโธนะคะขอให้ลูกได้ผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้ ตอนนี้สาวดำก็ สุดท้ายก็คือสาวดำก็มามาป่วยมาไข้นี่แหละค่ะ ก็เหมือนกันกับแฟนคลับรู้แล้วค่ะพระน้องนะคะตั้งแต่พ่อปู่บอกให้สึกแล้วก็ท่านก็ไปจำศีลสามเดือนเต็มก็ท่านสามเดือนท่านก็มานะคะ แล้วท่านยืนยันกับสาวดำว่าเลขท่านออกแน่นอนจิ๊บจิ๊บ สาวดำก็ได้พูดด้วยความจริงใจตรงไปตรงมานะคะ ก็สาวดำก็ ก็ยังไม่ซื้อก็คือพูดเลยลึกๆในหัวใจก็คือว่าไม่เชื่อน่ะว่างั้นเถอะ สาวดำก็พูดตรงๆค่ะพ่อปู่ยังรู้เลยว่าลูกสาวไม่เชื่อ ไม่เชื่อพ่อเพราะท่านพูดอย่างนี้เองนะคะ ก็เหมือนที่ท่านให้แปดศูนย์สามนั่นแหละที่มันออกศูนย์สามแปดนั่นแหละ ท่านก็บอกว่าจะให้แบบนั้นแหละนะคะงวดเนี่ยงวดจะงวดจะถึงเนี่ยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะรับทราบไว้ตามนี้เนาะช่วยกันทำบุญค่ะ แล้วท่านก็บอกว่านี่แหละก็จะได้เห็นกันงวดนี้แหละงวดจะถึงเนี่ยงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยท่านฝากฝากบอกย้ำนักหนาให้แชร์นะคะ ให้แชร์ ท่านจะให้ติดต่อกันไปแต่ว่าภายในสามงวดนี้ท่านมีเรื่องใหญ่จะคุยกับสาวดำ ท่านพูดอย่างเงี้ย นะคะก็ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะสูตรพระน้องท่านทำให้แล้วนะเพราะเป็นหวยสูตรหวยออกปั๊บท่านก็ท่านท่านก็คำนวณเลยค่ะคำนวณได้มาแล้วนะคะสี่สี่ สี่สาม ศูนย์ห้า ห้าแปด ศูนย์เจ็ด ห้าหก ศูนย์แปด สี่เจ็ด นี่คือสูตรของพระน้องนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะ เราจะได้มาเที่ยวสวนธรรมด้วยกัน เป็นสวนธรรมที่สาวดำตั้งใจโดยอันสะอาดและบริสุทธิ์และเป็นสวนธรรมของทุกคนค่ะ ของทุกคนที่มีส่วนร่วมส่งปัจจัยไม่ว่าจะห้าสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท บาทนึงยังมีค่ะแต่สาวดำก็ภูมิใจว่านั่นคือยังมีน้ำใจนะคะนางยังมีน้ำใจส่งมาช่วยนะคะ ตอนนี้พ่อปู่บอกว่า ก็ ให้ ให้เอาอ่ารูปเหมือนท่านอ่ะเจ็ดเศียรที่ว่าเอามาทำตั้งไว้ที่สวนธรรมก่อน ก่อนที่จะสร้างพ่อปู่องค์ใหญ่ นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมค่ะใครจะสั่งครีมก็สั่งมาได้เลยนะคะ ครีมยังมีอยู่นะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า